ใครอีกเพจดังลั่นไม่ใช่โต้งปรางนะ มีเลิกกันอีกคู่ฝ่ายหญิงง้อแล้วแต่ไม่สำเร็จ มีเรื่องให้ตามเผือกได้ทุกวันสินะสำหรับเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดล่าสุดเปิดโพสต์ใหม่เมาส์มอยเรื่องหัวใจของคู่รักคนดัง บอกในที่สุดสาวชิคๆก็ตามง้อแฟนไม่สำเร็จ ปิดฉากความรักไปอีกคู่ ก่อนย้ำนี่ไม่ใช่เรื่องราวของโต้ง ทูพี และเลดี้ปราง ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะ โดยเจ๊มอยให้ข้อมูลว่าไม่ใช่โต้งปรางนะที่เลิกกัน เพราะไลฟ์สไตล์ต่างกัน แต่ตอนนี้มีอีกคู่หนึ่งสาวชิคๆกับแฟนก็เพิ่งเลิกกันนะ อีกคน Love me Love my friend สนุกกับการปาร์ตี้สังสรรค์ ส่วนอีกคนก็ติดๆหน่อย ชอบความเรียบง่าย คู่นี้เป็นฝ่ายหญิงนะ ที่กำลังตามง้อหนักมาก ไม่รู้ง้อกันอย่าง แต่กูชอบคู่นี้มาก แม้กูจะอยากได้แฟนติดของนางก็เหอะ เอาลุ้นอีกแล้ว ด้านชาวเน็ตก็ยังแห่ทายอักษรย่อกันเพียบเช่นเคย มีทั้งทอพอคู่รักโฟคิง ฟอทอทอกกับวอและอื่นๆอีกมากมาย